สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทัศน์ตักศิลา แล้วก็ครูสุวิทย์นาคเกษมนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องฤกษ์รายวันนะครับ
เลิกรายวันเป็นเลิกรายวันแต่วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ
ครับผม ครับ
อยู่ในช่วงของตรุษจีน
ครับ เทศกาลตรุษจีนครับครู
เทศกาลตรุษจีนก็ซินเซียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็เชื้อสายจีนกันนั้นนะ
ครับ
ผมก็มี
ครับ ผมก็มีครับครู
<laughs> อืมเอาว่าแม่ผมมีเตี่ย
<laughs> ครับ
ตาตา
ผมยังมีอเหล่ากงอเหล่ามาครับ
ตา
ครับ
เราก็มีเชื้อสาย
ครับ
นะครับวันนี้เรามาพูดกันในวันที่ห้าเป็นวันอังคารนะ ก็ในทางโหราศาสตร์ในวันอังคารวันนี้ ในคืนวันอังคารเนี่ย ดาวอังคาร ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษ
ครับ ครับ
นะเข้าไปเป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษ
ครับ
ก็ไปทับ ดวงเมืองก็ดาวอาทิตย์ในดวงเมืองที่เป็นมหาอุดอยู่และตอนนี้มีดาวยูเรนัสอยู่ที่นั่น
ครับ
เป็นยังไงบ้างถ้าเราจะ
ซึ่ง ซึ่งที่เขาเรียกกันว่าดาวมฤตยูนะครับครับผม
มฤตยูหรือยูเรนัสเนี่ยมันมีวันนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เป็นวันอังคารขึ้นหนึ่งค่ำ
อืม
เดือนสาม พอดีเลยฮะขึ้นวันแรกของเดือนสามพอดีเลย
ครับ
เดือนสาม
เดือนสามย้ายเข้าไปด้วย
ปีจอนะฮะ
<laughs> ครับ
ตรงนี้เอง ดาวจันทร์เนี่ย วันในวันนั้นเนี่ยมาอยู่ในราศีมังกร
ครับ
ณจุดที่ดาวจันทร์อยู่ตรงเนี้ย เขาเรียกว่า อยู่ในสรวนนักษัตรที่ยี่สิบสอง
อืม ครับ
เป็น ภูมิปาโลแห่งฤกษ์ เด็กที่เกิด และถ้าลัคนาอยู่ในราศีมังกรอยู่ณจุดเนี้ย
ครับ
สำคัญมาก
อืม ทำไมล่ะครับอาจารย์ครับ
จันทร์อยู่ในราศีมังกรคือเป็นราศีเพศหญิงราศีเดียวที่ถ้าเป็นผู้หญิง ระดับนางพญา
อืม เป็นนางพญานะสวยงาม
สวยงามสง่า
อ๋อ ถ้าดาวจันทร์เข้าไปอยู่นะครับ
ถ้า ถ้ามีเชื้อก็เป็นเลยเจ้าหญิงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคนธรรมดา
อื มครับ
ความงามก็ระดับนางงามจักรวาล
โอ้
อย่างนั้นเลยนะ
โอ้
ถ้าเป็นผู้ชาย ก็ อย่างต่ำๆ ก็เจ้าของธุรกิจ จัดสรรที่ดิน
อ๋อ พวกอสังหาริมทรัพย์
ก็อสังหาริมทรัพย์
อืม
เขาพูดง่ายว่าเป็นราศีที่มีอำนาจนะดาวจันทร์ตรงนี้จึงมีความสำคัญ
ครับ
แต่ ในวันนั้นเองเนี่ยในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ
ครับ สามทุ่ม
สามทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แปดนาที
ครับ
ดาว จันทร์จะย้าย
อืมดาวจันทร์จะย้ายณเวลานั้น
ณเวลาสามทุ่มที่พี่พูดตอนนี้คือในช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกา
ออกจาก ราศี มังกร อ๋อตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา
สมมุติดาวเจ็ดนาฬิกาพอถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาดาวจันทร์จะย้าย
ก็จะย้าย
จะย้ายราศี
ครับ
จะย้ายจากราศีมังกรเข้าไปสู่ในราศีในราศีกุม
ครับ
นะครับตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีช่วงนี้ อย่าไปทำอะไรโลดโผน
อ๋อดาวจันทร์ย้ายที่ครูเคยบอกนะครับว่า
อ่าคุณครับว่ามันเป็นช่วงที่ไม่ดี
มันเป็น ไม่ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบฉับพลันได้
นะ อุบัติเหตุ ฉับพลันได้แล้วยิ่งเป็นวันอังคารด้วย
อืม
หนึ่งค่ำด้วยนะแต่ในวันแต่ในวันอังคารหนึ่งค่ำเนี่ยโดยปกติ
โอ้มันจะหนักนะครับ ครับ
ให้เลิกได้
อ๋อครับ
แต่ในวันอังคารที่หนึ่งไม่ในวันวันอังคารที่ห้าเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเป็นวันหนึ่งค่ำของอังคารเป็นวันทรทึก
ครับ มันเป็นยังไงครับครูครับ
วันทรทึกเนี่ยมันหมายความว่าเป็นวันเขาเรียกว่าวันถูกลบ
อืมไม่มีวันที่ไม่มีวันถูกลบ
ไม่มันไม่ดีถูกลบชื่อออกจากบัญชีพลเมืองไทยลงไปสู่ไหนอะยมโลกอะ <laughs> ท่านในเวลาตรงนี้
อ๋อ โอ้ คือ ครับ
เนี่ยตามมาที่บอกเนี่ย
ก็คือ
แล้วยังไปขับรถขับลาซิ่งเนี่ยนะ
ก็มีสิทธิ์
แวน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 เนี่ยนะมีสิทธิ์
ครูบอกว่าครูบอกว่าจะมีสิทธิ์ถึงแก่ชีวิต
คือก็จองศาลาได้เลย
โอ้โห ก็ระวังนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว
นะ จองศาลาได้เลยนะฮะ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยปกติคือให้เลิกได้แต่ตรงนี้อย่าไปยุ่งเลย
ครับ
นะฮะ เพราะว่า
ดูแลวน่ากลัวครับครูครับ
มันน่ากลัวแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นปกตินะ
ครับ
ถ้าเป็นปกติวันหนึ่งค่ำที่ไม่ใช่วันอังคารนะ
ครับ
ก็เรียกว่าทำการมงคล
ได้หมด
ได้ให้เลิกได้หมดทำทุกอย่างได้หมดเลยนะ
อืมหนึ่งค่ำคือดีแต่ว่าหนึ่งค่ำของวันที่ห้านี้ไม่ดี
เออ เออทำการมงคลได้เออ ไม่ดีคือเป็นวันหนึ่งค่ำเนี่ยเขาให้ได้อยู่แล้ว
ก็ ครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นวันศุกร์ดีเลยแต่นี้เป็นวันอังคารมันเป็นวันทรทึกไม่ดีแล้วโดยวันนั้นให้สามทุ่มกว่าเนี่ย
ครับ ครับไม่ดี
ดาว
อุบัติเหตุต้องระวัง
สองทุ่มอยู่ดาวจันทร์ขยายย้ายแต่ถ้าเผื่อในเป็นวันธรรมดาปกติวันอื่นๆเนี่ยถือว่าให้เลิกได้
ครับ ครับ
และก็จะได้ลาภสักการะนะครับ
อืมครับ
คือพูดง่ายว่า ไปสู่ขอสาว
โอ้โหถ้าเป็นหนึ่งค่ำนะครับ
ถ้าเป็นหนึ่งค่ำโดยที่ไม่ไม่ใช่วันอังคารนะ
ครับยิ่งเป็นวันศุกร์ยิ่งดีครับ
จะไปขอ เออ ไปขอสาวไปขอเฉยๆนะอย่าแต่งนะ
อ๋อแค่ขอ
แค่สู่ขอนะ
ครับ
พอสู่ขอก็ดีแล้ว
ครับเหมือนกับว่าจะขอมามั่นอะไรเงี้ยอ่า
เออขอไว้ก่อน
ขอไว้ก่อนนะครับ
เอ่ยปากไว้
ครับจับจองไว้
เออ เออ
<laughs> ครับ
คือการเดินแล้ววันในวันนั้นถ้าเป็นวันปกติไม่ใช่วันอังคารนี้เดินทางในทางน้ำดี
ครับ อืมครับ
หมายถึงว่าเดินทางเรือดีแต่ทางบกไม่ค่อยดีอย่าตะลึ่งไปออกรถ
แต่ก็ ห้าม อ๋ออย่าถอยรถในวันนี้นะครับไม่ได้นะครับห้าวันที่ห้า
เออ ถอยลงเดินหน้าไม่ได้ทั้งนั้นนะ
ครับ
เสร็จ
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราตักศิลาชาวตักศิลานะครับสำหรับวันนี้ขอกราบลาไปก่อน
ครับ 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 ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ